สวัสดีครับผมมื้อนี้ ไม่ ลืมเปิดครับผมอ่ามื้อนี้เล่นพากเอานะครับเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดเมนูหยังเนาะมื้อนี้ เฮ็ดเมนูลวกไส้หมูกับ ลวก น่องลายแล้วกันนะครับผมมื้อนี้กับแกล้มครับผม นะครับผมกับแกล้มแล้วก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับมีสองแบบสองสไตล์นะครับมีเปรี้ยวกับขมนะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้นะครับผมตามใจชอบตามใจมักมากแบบใดก็บอกได้สั่งได้นะครับ นี่ โอ้บ่เป็นหยัง พริกหลายครับผมนี่ว่าไป นั่นแหละมากก็ไปได้บอกสร้างเอาครับผมบอกทีมงาน จัดให้ได้หมดนะครับผมบอกบอกแค่แค่บอกนะครับผม นี่ได้น่องลายมาหนึ่งแล้วก็ ใส่หมูนะครับผมเนาะกับแกล้มใส่แบบใดเลยซุปปูซุปปุ๋ยใส่ไปเลยครับผมน่าอยู่แซ่บนะครับเนาะ ซอยก็จะซอยหนาครับผมซอยบางๆนะครับผมเพราะว่าเขาจะไปลวกแบบล้วนๆเอานะครับเนาะ นี่ จังสี่กระแซบ นี่ล่ะซอยก็สิประมาณนี้ อันดับแรกเขาต้องลวกล้วนใส่หมูออกก่อนนะครับเนาะเพราะว่าน่องลายคันถึงน้ำแล้วมันก็สิ สุกไปเลยแล้วก็คันลวกน้ำมันมันก็สิ แข็งนะครับเนาะเอามาปรุงนะครับทรงเครื่อง ปรุงทรงเครื่องแบบ ใส่น้ำปลาชูรสแล้วก็ใส่เพียหรือใส่น้ำธรรมดาก็ได้นะครับ ตามด้วยสเต็ปสไตล์คือว่าใบมะกรูดข่าตะไคร้ ตามสเต็ปนะครับผมเนาะนี่ ก็ประมาณนี้ครับผมซอยลงไปจัดไปครับผม มัวอย่างมากมายครับผม เราจะมาลวกสะดุ้งสะดุ้งก่อนนะครับเนาะ นี่ ลักษณะก็สิประมาณนี้ นะครับ ลวกด่วนเมื่อใดนะครับผมมันจะแข็งเหนียวเอาลวกแบบสะดุ้งสะดุ้งใส่ กระตามไปก้อนนานนั้นแล้วครับเนาะ นี่ ทั้งร้านก็มีเมนู แกงเห็ดลาบเป็ดนะครับผม มีหลายอย่างครับผมแกงเห็ดใส่ยอดมะพร้าวนะครับก็แซ่บคือกันลองมาชิมลองชมนะครับผมเนาะ นี่ซ้ำนี่ก็เรียบร้อยได้ครับผมเอาไปลงจานนะครับนะ นี่หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผมสั่งได้บอกได้นะครับผม ชอบน้ำจิ้มแบบใดบอกได้ใส่เพียก็ได้บ่ใส่ก็ได้ นะครับตามใจชอบตามใจมักสำหรับลูกค้าเลยนะครับผม นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็จะมากมสิบสองนะครับผม Google Map ลาบยโสซิ่งบางนากมสิบสองนะครับผมลองมาจัดลองมาเบิกเบิ่งจะขาดก็รู้นะครับผมจัดไป
ครับบรรยากาศครับผมวัน ศุกร์ นะครับผม นี่
นะครับบรรยากาศ ข้างหลังก็รอนิดนึงนะครับผม อ่าใจเย็นนะครับผมก็ได้ได้ครบนะครับผมแต่ละบิน